เมื่อวานเมื่อวานเนี่ยผมมาบอกว่า พ่อเรา ควรจะขายไหม
วันที่หกนะครับตุลาคมนะครับสองห้าหกเจ็ดนะครับผมอยู่ในซอยพระประแดงนะครับวันนี้มา ดูนะครับว่าพระประแดงไม่มีเงินกู้นะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ สายเจ้าเลยครับแข่งกันเลย เกลือเลยนะครับ เกะกะหน้าร้านนะครับทำขยะสกปรกด้วยนะครับ ที่บอกว่าพระประแดงไม่มีปลอดเงินกู้นะครับ ไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ อันนี้เอาคร่าวๆนะครับนี่เต็มมือเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่พระประแดงจะจับไอ้คนที่ปล่อยนี่แหละ
เออใช่ใช่เออนั่นแหละจัดการเลย
ลงดูให้หน่อยนะถ้าเกิดมา
เออแม่นวางไปทั่วเลย
ขยะทิ้งเกลือเลย พระประแดงปลอดเงินกู้เลยนะครับนี่ยังมีใบปลิวมาอยู่เลย เกลือเลยนะครับ พระประแดงนะครับ ตลาดพระประแดง